สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาแกะกล่องหนังแผ่นนะครับนี่เป็นผมเพิ่งสั่งมาเลยครับจากเมื่อวานนะฮะจากเมื่อวานนี้ผมสั่งแล้วก็พ่อค้าก็ส่งไวมากเลยคือมันเป็นหนังนะฮะที่ผมมองว่า ตั้งแต่ผมซื้อหนังมานะฮะเอาเฉพาะหนังแผ่นที่เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกว่า คุ้ม น่าจะเรียกว่าคุ้มที่สุดเท่าที่เคยซื้อเลยนะฮะเป็นแผ่นมือสองนะครับเป็นแผ่นเรื่องอะไรฮะเดี๋ยวไปแกะดูกันเลยนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยนะฮะนี่คือหนังที่ผมสั่งไปนะฮะสั่งจากไหนนะอันนี้ผมสั่งจาก ในกลุ่มนะฮะเขาเอามาขายเป็นแผ่นมือสองนะครับทั้งหมดนี้เลยก็คือเรื่องMission Impossible นะเป็นหนัง ของทอมครูซนะฮะก็คือภาคล่าสุดเนี่ยเขากำลังจะฉายเดือนกรกฎาคมนะก็คือภาคMission Impossible ภาคอะไร Reckoning ใช่ไหม Reckoning อ่ะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะนี่แหละคือแล้วผมนึกขึ้นได้ว่าผมอ่ะ ยังไม่เคยมีหนังแผ่นชุดนี้อยู่เลยนะผมมีแค่เป็นแผ่น DVD 9 นะครับแต่ตัว Blu-ray เนี่ยเป็นหนังที่ผมอยากจะเก็บเป็น Blu-ray มากๆนะเพราะว่าอะไรมันเป็นหนังแฟรนไชส์ที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก็สนุกนะผมว่ามันสนุกทุกภาคเลยแล้วก็ ยิ่งภาคหลังๆอ่ะแม่งยิ่งโคตรมัน เพราะฉะนั้นนะนี่เป็นผมเองก็แบบมองหาอยู่ว่าอยากจะซื้อหนังเรื่องนี้มาเก็บไว้นะแต่ก็ ไม่เคยมีเลยนะในรูปแบบสำหรับแผ่น Blu-ray นะครับ จนกระทั่งว่าในกลุ่มเนี่ยเขาเอามาขายเนาะมาขายค่อนข้างจะดึกแล้ว แล้วก็ผมก็ยังไม่นอนนะพอดีเลื่อนผ่านไปเจอแล้วก็เจอปุ๊บพอเห็นราคานี่แบบว่า แทบช็อกเลยนะราคาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมได้มาทั้งหมดนี้นะฮะ เป็น Mission Impossible นะฮะ6ภาคนะครับ เนี่ย1 2 3 4 5 6นะฮะ ในราคาทั้งหมด650บาทนะครับไม่รวมส่งนะรวมส่งก็เพิ่มค่าส่งอีก50บาทนะคือทั้งหมดนี้ในราคา700บาทบอกก่อนนะฮะว่าอันนี้เป็น DVD นะครับลิขสิทธิ์แผ่นแท้นะครับนี่เป็นแผ่นแท้ใช่ไหมมีสติกเกอร์โฮโลแกรมของ United นะแผ่นแท้ในราคานี้ผมบอกเลยว่า โคตรถูก แทบจะเรียกว่าเป็นแผ่น Blu-ray หนัง ฟอร์มยักษ์ ปกติอะแผ่น Blu-ray ถามว่าแผ่นถูกๆอะบางเรื่องมีไหม80 100หนึ่งอะของแผ่นแท้ มีนะฮะแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นแค่ เรียกว่าอะไรอะ มันไม่ใช่หนังที่ เป็นหนังดังอะไรมากมายเป็นหนังถูกๆอ่ะเป็นหนังแบบ ลองเกรดลองลงมาหน่อยเขาก็จะเอามาโละขายถูกๆแต่หนัง ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมซื้อหนังแผ่นมานะโดยเฉพาะ หนัง Mission Impossible เนี่ยไม่ว่าจะภาคไหนอ่ะผมไม่เคยเห็นต่ำกว่า 300เลย สำหรับแผ่นมือหนึ่งนะฮะแผ่นมือสองนี่ยังพอเห็นได้นะในราคาประมาณ250เนี่ยเคยเห็นอยู่แต่แผ่นมือหนึ่งเนี่ย ผมมั่นใจนะว่าไม่เคยเห็นต่ำกว่า300เลยแม้กระทั่งว่าไปงานไอ้ลดราคาของ ค่าย United Catalyst ที่ปากเกร็ดผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่ามันถูกขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นถือว่าเป็นการ ซื้อหนัง ทางกลุ่มที่ผมรู้สึกว่า ถูกมากๆครั้งหนึ่งเลยนะอาจจะเรียกว่า ถูกที่สุดเลยก็ว่าได้นะกับสิ่งที่ได้มานะเพราะว่าอะไรมันคุ้มค่ามากนะคิดดูนะครับ6ภาคนะฮะ650เฉลี่ยภาคละ110 บาทประมาณนี้เนาะ แล้วมันเป็น แผ่น ผมไม่แน่ใจว่า Mission Impossible เนี่ยมันออกแผ่นในไทยมากี่เวอร์ชันแล้วนะครับสำหรับ แผ่น Blu-ray นะแต่ตัว DVD อ่ะออกปกมาหลายแบบมาก แต่แผ่น Blu-ray เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีเวอร์ชันไหนมั่งสำหรับ แผ่น Blu-ray นะครับบอกเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเลยว่าแผ่นที่ผมได้มามันแบบโอเคไหมนะอันนี้เป็น รีวิวให้ดูนะอันนี้เป็นภาคแรกนะภาคแรก เป็น Mission Impossible คือทุกภาคเนี่ย ผมให้ดูนะ สำหรับทุกภาคเนี่ยผมให้ดูเลย1 2 3 4 5เอาแค่5ภาคแรกก่อนเพราะว่าเหมือนกับแผ่นภาค ที่6เนี่ย ภาค Fallout เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายลิขสิทธิ์ก็คือ Fallout เนี่ยมันเป็น ลิขสิทธิ์อยู่กับถ้าจำไม่ผิดถ้าจะเป็นบูมแมลงนะสำหรับร้านบูมแมลงก็ได้ลิขสิทธิ์ไปก็คือปกมันจะเป็นปกใหม่แล้ว แต่ที่เห็นเนี่ย5ภาคเนี่ย มันเป็นปกที่เขาเอามา redesign ใหม่ให้มันเข้ากับเซตที่มันจะออกมาช่วงก่อนที่ Fallout จะเข้าโรงอะไรแบบนี้นะมันก็เลยมาปกทีมเดียวกันเลยนะก็คือ เป็นหน้าพระเอกทอมครูซนะฮะแล้วก็เป็นแบบภาพเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนะครับมันจะไม่ใช่ ภาพปกที่เราเคยเห็นกับพวก DVD นะครับ แต่เหมือนกับว่า DVD ที่เป็นปกแบบนี้ก็มีนะคือออกมาไล่ๆกับตัวที่เป็น Blu-ray เลยนะครับนี่ปกภาค2ปกภาค3นะฮะ ปกภาค4ภาค4มันมากนะ Ghost Protocol เป็นภาคที่ผมชอบมากๆนะแล้วก็ ภาค Rogue Nation ก็สนุกนะครับเสียดายที่ผมเป็นคนที่ ไม่เคยนะครับไม่เคยดู ในโรงเลยนะสำหรับ5ภาคเนี่ยเคยดูในโรงภาคเดียวนะครับคือ Fallout แปลกไหมผมก็เป็นคนชอบดูหนังในโรงนะอย่างน้อยๆอ่ะผมทันแบบไว้ที่ผมทำงานนะผมน่าจะทันดู2ภาคนี้ในโรงแล้วนะแต่ว่า ก็ยังไม่เคยนะครับเสียดายเหมือนกันนะว่า Rogue Nation เนี่ย ผมจำไม่ได้เพราะอะไรนะถึงไม่ไปดูในโรงนะทั้งที่น่าไปดูมากเลย เดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่านะว่า กล่องสำหรับ ภาคเนี่ยนะภาคหนึ่งนะมันจะเป็นกล่องแบบไหนนะตัวกล่องนะฮะอย่างที่บอกไปเลย artwork กล่องก็เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทุกภาคนะก็จะมีชื่อเรื่องอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ Mission Impossible มีสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับ ตัวกล่องบอกแล้วว่าเป็น หนังเนี่ยมันออกมา เป็นยุคมันเป็นหนังเก่าเนาะแล้วก็เอามาออกใหม่ ตัวกล่องก็เป็นกล่องสวมกระดาษไม่มีแบบปั๊มนูนหรือว่าเป็น ทำ spot UV highlight แบบนูนๆขึ้นมาเลยนะครับเป็นแบบเรียบๆนะฮะ นี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะมีเรื่องย่อนะแล้วก็มีซับ ไทยเสียงไทยครบนะภาคแรกจะเป็นเสียงไทยแค่ 2.0 นะอันนี้เป็นผมมั่นใจว่าเป็นเสียงไทยต้นฉบับนะต้นฉบับที่เราเคยฟังมานานแล้วอันนี้ผมชอบเสียง ต้นฉบับนะฮะนี่ราคาปกตั้ง799นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนมันออกใหม่ๆราคาปกของตัวเนี้ยราคาขายของตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ599นะถ้าจำไม่มั่วนะครับถือว่าพูดแล้วยังว่ามันคุ้มอยู่เลยจริงๆนะตอนที่สั่งกับ พ่อค้าอะไรเนี่ยก็เสียว่าจะเป็นแบบ มิจฉาชีพเหมือนกันนะแบบเฮ้ยโอนตังไปแล้วแบบไม่ส่งอะไรแบบนี้นะ นี่นะฮะกล่องสวมดึงออกมานะครับก็จะพบกับ ตัวกล่องด้านในก็เป็นกล่องฟ้าธรรมดานะครับนี่กล่องฟ้าธรรมดา เปิดมาก็ธรรมดาสมชื่อเลยครับนี่ธรรมดาทั้งนอกทั้งในเลย ด้านในก็ธรรมดานะครับแผ่น สกรีนยังสีเงินเงินเลยนะเป็นสีแบบสีแผ่นซีดีเลย ก็นะครับต้องคงไม่ต้องบอกนะว่า มันจะเป็นแบบนี้ทุกแผ่นนะสำหรับ ไอ้ที่เป็นลิขสิทธิ์ของ United นะฮะ นี่อันนี้ภาค3ภาค2นี่จอห์นวูกำกับนะ ภาคแรกนี่ไบรอันเดพาลมานะออกแนวแบบเหมือนหนังสายลับคลาสสิกนะภาคแรกนี่ผมชอบนะ ภาค2นี่ผมดู ผมบอกไม่ถูกนะว่าผมจะชอบมันดีไหมนะมันดูเอามันได้นะแต่บางทีผมว่ามันก็ดูแบบ แต่เข้าใจว่ามันเป็นสไตล์ของจอห์นวูเขา คือ Mission Impossible เนี่ยเป็นหนังที่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นหนังสายลับที่เหมือนกับเขาเปลี่ยนผู้กำกับไปเรื่อยอะแล้ว มันก็จะเป็นสไตล์ของผู้กำกับคนนั้น คือไบรอันเดพาลมาก็เป็นแบบ thriller เนาะไม่เน้นแอคชั่น เหมือนพระเอกจะไม่ได้ยิงปืนเลยนะถ้าผมจำไม่ผิด ภาค2นี่ไม่ต้องบอกนะถือปืนคู่เลยดีกว่าบู๊กระจายนะครับ ส่วนภาค3นี่ก็มาแบบเอาผู้กำกับซีรีส์นะครับอย่าง J.J. Abrams นะมีเป็นผลงาน ภาพยนตร์เรื่องแรกๆนะรู้สึกว่าภาคนี้แม่งมันมากเลยฉากบนสะพานนะแบบโอ้โหคือ มันนะครับภาคนี้เป็นทำผมเป็นภาคที่ผมงงว่า มันไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้เท่าไหร่นะครับ ตามที่ทอมครูซส่งไว้ช่วงนั้นแกมีข่าวไม่ดีเยอะนะทอมครูซ แกเพี้ยนๆนะก็เลยแบบทำให้กระแสหนังมันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่โดยรวมนะครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้ ภาคนี้สนุก เสียงเดียวนะครับภาค3เนี่ยจบแบบว่า อะไรจบคือจบมันนึกว่ามันจะมีแบบอะไรแบบอลังการกว่านี้จบแค่นั้นเลยนะครับ จบไม่ค่อย สมกับหนังตระกูลนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ภาคที่4เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นภาคที่ผม ชอบมากๆภาคหนึ่งนะสำหรับ Ghost Protocol นะคือแม่งมีครบทุกอย่างเลยสำหรับหนังสายลับดีๆสักเรื่องนะมีทั้งฉากแอคชั่นทั้งความแบบ เนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะสนุกนะครับตัวร้ายก็ ใช้ได้นะครับนี่ฉากอู้สนุกภาคนี้สนุก Ghost Protocol นี่ไปปีนตึกเบิร์จคาลิฟานะครับโคตรสุดยอดเลย แล้วพอกลับมาภาค 5 นะครับ รู้สึกว่าภาค 5 เนี่ย เหมือน ผมดูตัวอย่างนะตอนนั้นนะผมคิดว่าสเกลฉากแอคชั่นอ่ะ มันลดลง คือมันจะไม่มีฉากแบบใหญ่ๆแบบเหมือนในภาค 4แต่พอดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ยังสนุกอยู่นะภาคเนี้ยฉากแอคชั่นมันไม่มีสเกลใหญ่เท่านั้นนะฮะอันนี้ในความมุมมองของผมนะแต่ว่า ความตื่นเต้นแล้วก็เนื้อเรื่องนี่ยังได้ยังตอบโจทย์อยู่นะภาคนี้ เปิดมาเกาะเครื่องบินเลยนะครับ เป็นภาคที่ได้ผู้กำกับก็คือคริสโตเฟอร์แมคควอรีนะครับมากำกับภาคนี้แล้วรู้สึกว่า จะได้ร่วมงานกับทอมครูซยาวๆเลยนะกระทั่งภาค 6 ก็เป็นคริสโตเฟอร์แมคควอรีเหมือนกันเนี่ย ภาคที่ 6 เนี่ยผมเป็นแผ่น ลิขสิทธิ์ของ บูมแมลงนะแล้วรู้สึกว่า ไอ้แผ่นที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็น เวอร์ชั่นที่มันไม่มีกล่องสวมนะเหมือน มันไม่มีกล่องสวมเลยนะของตัวบูมแมลงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นแผ่นแบบกล่องฟ้าเปลือยๆแบบนี้เลย สำหรับแผ่นที่เป็นแผ่น Blu-ray ธรรมดานะไม่ใช่แบบแผ่น 4K หรือว่าแผ่น steelbook กล่องเหล็กนะ นี่ภาคนี้ก็บอกเลยว่าเหมือนกับพอทำภาค 5 แล้วเขา work อะทอมครูซเขาทุ่มเงินให้กับตัว ผู้กำกับมากขึ้นนะ Fallout นี่โอ้ฉากแอคชั่นอะไรนี่แบบสุดๆนะครับสุดๆสนุกทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็ นี่นะครับมีดาราดังๆมากมายนี่เป็นภาคที่ผมมองว่ามันชอบมากๆนะภาคนี้สำหรับ Fallout นะฮะ ตัวกล่อง ภาคนี้ผมเปิดให้ดูนะนี่ด้านใน เขาก็จะมีแผ่นหนังกับแผ่น เบื้องหลังมาให้ดูนะครับนี่ โอ้เป็น Dolby เฮ้ย Dolby Atmos เลยเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ว่ามี Dolby Atmos ให้ด้วยนะครับ อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะนี่ Dolby Atmos Surround เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน มีไหมเนี่ย มี Dolby Atmos นะแต่เป็นเสียง English นะ อันนี้ถือว่า โอ้ น่าสนใจนะครับตัวนี้ ถ้าได้เครื่องเสียงดีน่าจะแบบ หลังคาสะเทือนนะ นี่ก็จะ หนังภาคใหม่ก็กำลังจะเข้าโรงนะประมาณเดือน 12 ประมาณวันที่ 12 เดือนกรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะไปดูโรงก็ ผมแนะนำนะว่า เอาหนังภาคเก่าๆมาไล่ดูนะครับ แล้วไปดูภาคที่ 7 ในโรงน่าจะ เพิ่มความอินให้กับหนังตระกูล Mission Impossible มากขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีแผ่นนะครับ ผมก็แนะนำอีกอย่างนึงก็คือให้ไป ดูในสตรีมมิ่งนะฮะ ในไทยเนี่ยผมเห็นว่ามันมี HBO ใช่ไหม Netflix ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันออกไปหรือยังนะ แต่ผมเคยเห็นใน HBO เนี่ยมันมีเกือบทุกภาคหรือเปล่านะใน HBO เนี่ยมีเกือบทุกภาคมั้ง แล้วก็มีเสียงไทยซับไทยนะ อันนี้ผมก็แนะนำอีกช่องทางสำหรับคนที่อยากดู Mission Impossible นะ แต่ไม่มีแผ่น แล้วก็ไปดู HBO เอาได้นะ ดูทางช่องทางสตรีมมิ่งได้นะครับ นี่ก็ สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะไว้เพียงเท่านี้กัน สำหรับการแกะกล่องหนังแผ่นรีวิวนะ อันนี้บอกเลยว่า คุ้มมากๆนะครับสำหรับหนังที่ผมเอามารีวิวนี้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม